เซอร์ไพรส์ลิซ่าสวยดุจนางพญาออกงานเชิญรับรางวัลบุการี สวัสดีทุกคนนะคะสดๆร้อนๆเลยค่ะในวันนี้เลย สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาเวลาเกาหลีใต้ค่ะ ถ้าเวลาไทยก็ สิบหกนาฬิกาน้องลิซ่า BLACKPINK นะคะ ในฐานะ Global Brand Ambassador แห่งบุการีค่ะ ล่าสุดทางบุการีได้จับมือกับ Vogue Korea นะคะ ได้จัดงานออโรราสำหรับผู้หญิงครั้งแรกในเกาหลีใต้ รองจากประเทศญี่ปุ่น จีน และยุโรปค่ะ เจ็ด สาขารางวัลนะคะ ได้แก่ดนตรี กีฬา ภาพยนตร์และธุรกิจแบรนด์สัญชาติอิตาลีค่ะ จัดตั้งพันธมิตรกับ Vogue Korea รางวัลออโรรานะคะ ได้รับการแต่งตั้งตามชื่อออโรราเลยนะคะ เทพีรุ่งอรุณ ซึ่งตามสัญลักษณ์ของการกำเนิดแสงสติปัญญา ซึ่งก็มีเหล่าคนดังมากมายที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ อย่างไรก็ตามค่ะ Global Brand Ambassador แห่งบุการี ต้องมาเชิญรับรางวัลค่ะ ลิซ่าสวยสะพรึงมาก มากับลุคชุดแต่งงานสีขาว เปิดโชว์หน้าอกนะคะ เพื่อโชว์เครื่องเพชรสร้อยคองูใหญ่อลังการ ใส่กำไลแขนสองอันนะคะ ผมตรงยาวสีดำ ชุดแต่งงานสีขาวค่ะ ดูเรียบๆ แต่ดูโคตรแพง ชุดดูอลังการแต่ก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ลุคการแต่งหน้าก็หวานๆชมพูพิงค์ค่ะ ดูละมุนหวานๆ ปากสีชมพูพีช ให้อารมณ์ถึงความหวานอ่อนโยน ดุจนางพญา ทำให้แฮชแท็ก ลิซ่า เอ็กซ์ บุการีโซค่ะ ขึ้นหนึ่งเทรนด์ประเทศไทยของเราอันดับหนึ่งในตอนนี้อีกด้วย
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ